ลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้โคตรเย็นเลย แดดบ่พอเฮิงกลับมาหนาวอีกแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนสวยพี่น้อง
จะไปดอนน้อย
บ่าวด้วงมาหาสาวแสงอยู่แล้วพี่น้อง เฮิงเฮิงเดี๋ยวสิเห็นมาหากันเทื่อหนึ่งบ่แม่นเงินเล่นหมากกะลอกมื้อนั้นน่ะบ่จักดวงอันนี้นะบ่ <laughs> แม่นอยู่เงินเล่นหมากกะลอกมื้ออันบุญบรรณโมงน่ะบ่าวป่าพี่น้อง
สบายดี
อืมบ่ป่าแล้วฮู้จักความเลยเราเห็นกล้องแล้วสบายดีโอ้พากันมาเหมาขนมหาสาวแสงแต่เช้าแต่ว่า
คือไปกิน บ่มีแถมบ่
โอ้ย <laughs> คนพิเศษก็อยากให้แถมอีก
เสกก็ใส่ใจ
เขาแถมใจด้วง เขาบ่ได้แถมขนม
แขนให้จนแล้วหลายรอบเลย
เหลือในใจ
ปาดพากันมาจัด
ท้องแล้ว
ขนมอ่าเป็นชุดเลยพี่น้องมื้อนี้อดมาดนบ่ด้วงบ่บ่ได้กินแต่เฮิงบ่อดมาดนบ่แต่ว่าไล่เป็นเงินกีบพี่น้อง
มันนี้เขาจ้างคุณอยู่เฮือนเขา
เขาจ้างอายุเฮือนบ่จ้างเผาเฮือน
ท่านน่ะลงเอาน้ำแข็งบ่
<laughs>
อยากกินชาไทยได้บ่ ไว้แล้วก็ บ่ได้ลงเอาน้ำแข็งบ่บ่ได้กินแล้วชาไทย
อยากกินชาไทยเลยหนาวหาหนาวยังอยากชาไทย
เปิดห้านมานั่งถ่ายจะกินชาไทย
อันนี้คือขนมพาโล
นี่เงินบ่ดวงนะพี่น้องนี่
มีแต่เงินดอลลาร์
เงินเล่นอันมากุ้งไก่ได้มื้อนั้นอันนี้นะ
ไปเล่นละลายได้ด้วยข่อยสิถาเก็บ
เล่นมากระลอก เพิ่นโฮมไว้เลยอาพามาซื้อเธอเดียวโอ้หนาวเลยพี่น้องน่ะมีผู้อยากแลกอีกแสง
เงินน้อยๆนี่นะนี่ก็ทำนี่นะ โอ้ยเฮาก็ได้ร้อยเดียวเฮาบ่มีเงินกีบเฮาบ่มีเลยมีแต่เหรียญ
<laughs> เขาซุมื้อนี่เขาเอาไปเขาไปเสียค่าไฟเขาใช้แต่เงินกีบพี่น้องเขาที่ต่ำแม่นบ่คืออยู่ปากช่องบ่คืออยู่ในเมืองเราต้องเอาเงินกีบไปเสียพี่น้องมื้อนี้สิได้ขายน้ำอยู่บ่แสงคือลมก็ดอแท้
เบิ่งต้นไม้น่ะจะลง
ลมแฮงพี่น้องเมื่อวานนี่อันบ่แป๊บไปเป่าอยู่อันน้ำหมออยู่บ้านหนองแดงอ่ะเพิ่นว่ามื้อมื้ออื่นสิลมเพิ่นว่ามื้ออื่นสิหนาวก็แม่นความเพิ่นอีหลีตื่นมาก็อากาศหนาวอีหลี หนาวใส่บุญอ่าบ้านละหาโคกนี่นะ พระธาตุอุโมงค์ละหาโคกนี่พี่น้องบุญใหญ่ แต่ละปีหนาวคู่ปี เขาเจ้าเอาจักมือว่าสามมือ สามมือสามคืนประมาณนี้แหละชัว
ขึ้นมาแต่ฮอดเฮือนเธออีเฮาก็ฮอดได้
บุญใหญ่พี่น้อง
พอดีบ่แหล่ลงมาเอาก็ให้บ่แหล่เอาไปเลย
แห้ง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  จันโลดว่าแต่เอิ้นพี่น้องเอ้ย
มันมา
มักหยอกขนาดนี้เลย
มันมาสี
เจ้าเฮงเฮง
ก็ได้ในเช้าคือเก่าละ
เออ <laughs> เฮงเฮง มื้อนี้มีทั้งลมทั้งแดดพี่น้องอากาศกะสิจังซี่ละมื้อนี้
มันมีแล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่าท้องสาวแสงหายไปนำรถอู้มีแต่ขี้ดินมันนะพี่น้อง มันป่งเองเด้ออันนี้นะพี่น้องอันแหน่นี่นะ ตะกี้เอามาน้อยเดียวหนึ่งบ่อ้วนเอามาให้ ตอนนี้มันหลายแล้วเบิ่งนะแบบว่ามันป่งมันหากขึ้นมาเรื่อยๆเกิดเองมัน อยู่ในน้ำจนบ่เห็นปลาเดี๋ยวนี้นะเรียกอยู่ในใจ ตัวมันหลายกว่าแล้วพี่น้องหลายโพดเลยปลาน่ะต้องใช้อยู่พื้นน่ะบ่เห็นเลยน้ำก็เย็นเย็นพี่น้อง ความลมแห้งพี่น้องเบิ่งแม่มื้อนี้นะกกดอกไม้สาวแสงก็ล่มหมดแล้ว ต้นอันนี้โอ้หนักขนาดเลยโอ้ยมันสิหักบ่จักกันมันลมพี่น้องเอ้ยเป็นจังซี่แหละอึบอย่าบอกได้สิลมอีกอากาศเย็นยังมีผู้กินกาแฟเลยพี่น้องกาแฟนมแต่ว่าส่วนหลายก็เป็นพวกผู้ใหญ่ชาวบ้านนะพี่น้องเขาเจ้ามาซื้อป๊าดพี่น้องหมากม่วงอะเป็นดอกเริ่มเป็นหมากแล้วกกหลังเฮือนคุณยายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่ทุกคนเป็นหมากน้อยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินกินหมากแล้วแต่จังมันสิจับเบิดคือว่ามันลมพี่น้องโอ้แดงจึงครึ่งเลยมีแต่ขี้ดินสังเกตเบิ่งอ่ะใบไม้ก็ฮู้ว่ามื้อนี้อากาศเย็นลมแรงนี่ซุมนี่คือเป็นหมากเบิดแล้ว ยังบ่ซ้ำมันนิ้วมือสับพี่น้องยังน้อยอยู่ พอดีประมาณอีกสองสามอาทิตย์กินได้พี่น้อง เพราะว่ามะม่วงมันใหญ่ไวอยู่
ตามอีกแดดเขาเลยได้
ลูกค้าพี่น้อง
กินน่ะตาย
หนาวหาหนาวกินแนวกาแฟเฉย
ขาดบ่ได้มื้อหนึงแม่นเซ็ตตลอดโลด
นั่นนั่นบ่ โอ้ สุดยอดขนาดนี้นะ แต่ว่าตื่นมายามมื้อเช้าต้องได้กินเนาะ
ต้องบ่ขาดแต่ละมื้อ
อืม
ต้องได้กิน คันบ่กินแล้วใจบ่ดี
มื้อนี้อากาศ ลมพี่น้องเอ้ย แวะห้างสาวแสงแล้วก็ออกมานาพี่น้อง เข้าหัวเข้าสวนคือเก่า หลังจากที่เอ่อ ห่างหายไปมื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยฮ้องกะไค ฮ้องกะสิดีขึ้นพี่น้อง กลับมาแล้ว ตอนนั้นยังมาบ่เต็มร้อยปานใดพี่น้อง ยังเมื่อยอยู่ ป๊าดกลับมาอีกบัดนี้ทั่วดินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าสวนเท่าใดมื้อเลยนี่ ทั่วดินแล้วครับ หมักถั่วหมักแตงพี่น้อง ข้าวโพด ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ของยายรุ่นอันนี้ เดี๋ยวก็เก็บกินได้แล้วนี่ ผักมีแต่ผักใหญ่ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยทุกคน นี่ แล้วก็นี่พี่น้อง นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง หมากโมเจแหล่ก็ขายไปหลายรอบแล้ว ธุรกิจของครอบครัวของไผของมันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพามาอั่น เบิ่งข้าวโพดบ่แป๊บพี่น้องตัวซุมมันเหลือตาย อันนี้เป็นผักกะหล่ำพี่น้อง งามอีหลี พอบ่แป๊บนะลงมาหดอ่า สวน แล้วก็ใส่ฝุ่น ขาเพี้ย ให้มาข้าวโพดพี่น้อง นี่ตัวซุมมันเหลือน่ะ ซุมนี่ เหลือตาย มันใส่ผักแล้วกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวก็มันแก่ก็เก็บไปต้มกินได้ นี่มะเขือป๊าดโธ่พี่น้อง บ่แป๊บบ่ได้ลงมาสวนนี่แต่เหิงเติบเลยนี่ มาอีกบาดนี้ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดา อันนี้คือมะเขือเขือนะทุกคนบ้านเฮาเอิ้นว่ามะเขือเขือ ข้างในก็สิเป็นมะเล่นนั่นแหละ แต่ว่าซุ้มที่อันนั้น ปลูกไม้น่ะขึ้นงามหมดแล้วพี่น้องข้าวโพดน่ะ ตัวที่เอาแนวมาจากอ่ายายมาน่ะเอามาจากน้าสาว ซุ้มหมักพันธุ์ว่าข้าวโพดแหล่แล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นงามแล้ว พ่อเพิ่นลงมาขาบ่ง แล้วก็หดทุกมื้อพี่น้อง ห่างหายไปสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยพักพื้น ห้องกระเซา อันนี้คือ กันซานะทุกคนโออิชิ ใหญ่แล้วมาเบิ่งอีกบัดนี้ ตะกี้ยังน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวอีกบ่โดนก็เก็บแล้ว ไก่แล้วพี่น้อง
เนาะ
พอบ่แป๊บนะลงมา
พรวนดินข้าวโพดน้ำทันแล้ว
พรวนดินข้าวโพดแล้วก็ขาบ้ง มันอ่ะเพี้ยกินพี่น้องบ้งกินกินใบมันอ่ะ จนว่าหลอนเบิด
ยอดยอดจนขาด เมื่อยขาดอ่ะ
เบิ่งนี่สังเกตเบิ่งนี่พี่น้องใส่เบิ่งใบเป็นป้องเป็นป้องนี่คือแบบว่ามันกินขนาดเลย ช่วงนี้ก็กลับมาลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง ลมหนาวใส่บุญละหาโคก บุญใหญ่พระธาตุอุโมงค์ แต่ละปีต้องหนาวคู่ปีพี่น้อง
มาพรวนดินต่ออยู่พรวนดินน้ำทันแล้ว
แต่ว่าพ่อบ่แป๊บนะลงมาหดแล้วก็พรวนดินแล้วข้าวโพด หดกะหล่ำ แล้วก็โออิชิโออิชินี่ต้นเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
เออเป็นยังแล้วผม คนเดียวเราก็แล้ว
พวกโออิชินี่บ่ได้ถึงขั้นว่าสิไปใส่อะไรมากมายนะพี่น้องใส่แต่ฝุ่นก็พอ ฝุ่นขี้ไก่อะคันอยากให้มันเมาคักก็ขี้ไก่ ป๊าดทางนั้นพากันจุ่มกินข้าว กินข้าวกลางทุ่งเลยบ่นั่นน่ะ เขาเฮ็ดหยังน่ะเขากินข้าวบ่
ไม่ใช่กินข้าวเปล่า
เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้าวโพดยายรุ่นพี่น้องพระเจ้าเพิ่นลงมาแล้ว ว่ามันพอเก็บขายแล้วบ่จักของเจ้านั่นน่ะ คือมีแต่หมากแก่เบิดเลย
พอแล้วได้เลือกว่าสิเลือก
มื้อนี้ลงมาเลือกบ่
นอน จะสิไปขายบนขายมันจะสิไปบ่ไป
แยะเบิ่งก็
ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องแต่หมากใหญ่ๆ
พวกเขามันนี่น่ะมันดีเนี่ยปลูกโลด อืม ยอมละงก สบายดีพี่น้องว่านี่บ่ได้เล่าเบิดมื้อได้ว่า
มื้อนี้ลงมาเลาะเบิ่งบ่ แต่ว่าข้าวโพดน่ะพอเก็บขายได้แล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องไผสิซื้อมาข้าวโพดยายรุ่นก็มาเด้อนี่นะกินได้แล้วบัดนี้
ข้าวโพดกินได้แล้วพี่น้องข้าวโพดยายรุ่นใหญ่เบิดแล้ว
ต้มมันยังอ่อน
ใครที่อยากอุดหนุนสั่งมาได้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็เอากระคุมาคักแน่มาเลาะเก็บเอาซุมหมากใหญ่มัน
เบิ่งอยู่มาข้าวโพด
หมากแก่ แต่ว่ามีแต่
ขายบ่ขาย
มีแต่ผักใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง
ตะกี้ว่าสิซอยหยาไปปืดบางอย่างยังเรื่องบ่คักปานใด ไปขายเพิ่นสิข้ามต้มแล้วแต่บ่เฮ็ดขาย
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บแล้วพี่น้อง
ว่าจะขายแบบบ่ต้มมันสิได้ขายบ่
ขายแบบบ่ต้มก็ได้ขายคือกันเลยเด้เหมาเอา มันต้องมีผู้เขาเจ้ามาเหมาเอา
ห่านดังไผ่ต้มแล้วเพื่อสิสุกหม้อนี่
หากแต่ว่าส่วนหลายบ้านเฮาเขาเจ้าอั่น เลือกกินตัวต้มแล้ว
เออไปเอาซื้อแล้วก็กินโลดเนาะ
แม่นเขาเจ้าซื้อแล้วก็กินโลดคันเฮาสิแบบว่าไปขายแบบอันนี้น่ะบ่ได้พี่น้อง
บกเขามันบกเขา น่ะ นี่เดี๋ยวก็
คันซุมใหญ่ก็สามพัก สี่พักซาวบาทพี่น้อง ใหญ่แฮงสูงสุดก็มีแต่สามพักนั่นแหละ
ใหญ่อลีหมากข้าวโพดน่ะ
พอดีเก็บแล้วซ้ำนี้เริ่มใหญ่เบิดละ
โอ้ยเขาขายพักละช่องพักละสิบห้าพันพูดเด้อเฮ้ยบริใหญ่ซำนี้โอ้ยอีหัวขึ้นมาแพงเถอะเด้
กำลังงาม เป็นราคาขนาดไว้ช่วงนี้
โอ้ พักสำแคนนี่บริใหญ่ป่านนี้
แต่ว่าทุกอย่างในสวนน่ะ เก็บกินได้เบิดแล้วพี่น้อง
ขายพักละสิบบาท
เครื่องปลูกของผัง
เนี่ย
ใส่อ่ะสามพักเฮ้ยสามพักซาวบาท ซับผักย่อยผักใหญ่เอา
โอ้ผักตบผักตบ
ช่วงนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ย
ช่วยเพิ่นต้มขายตอนได้ต้มช่วยนะ
มันต้องอ่าต้มไว้แต่เช้าเนาะ เก็บไปต้มไว้แต่เช้าแล้วก็ซวยซ้ำนี่แล้วก็ไปเลาะขายโลด
ต้องล้าง ต้มเด้อ
ลงมาเลือกเบิ่งพี่น้อง
เขาก็ต้องเลือกเอาเพราะว่ามันยังมันแก่กว่าเป็นยังไงของ
แล้วมันก็ยังมีอยู่ซุมตัวน้อยตัวอ่อนน่ะ
นี่ตัว
ให้แต่ว่าเฮ็ดเป็นแถวไว้พี่น้องเก็บในไสแหน่ก็เลือกเอาโลด
หาเลือกไปห้างของแก่
เอาแต่หมากซุมใหญ่ๆแก่ๆ
โอ้ จัมโบ้หาเปล่า
หมากใหญ่
ใหญ่
หมากใหญ่ก็ใส่สอง อันสีซ้ำหนึ่งก็ใส่สาม
ไม่มันเด็กก็ต้องพูดอะไรกัน ว่า
พุ่นพี่น้อง
ได้พอดีกินช่ำนี่เนาะมันพอดีกิน
โอ้ พอดีแล้วซ้ำนี้พอดีเก็บได้แล้ว
อะไรมันต้มแต่ได้ต้มตอนนี้ก็ช่วยมันก็ทำแล้วก็ขาย
มื้ออื่นเจ้าก็จังเก็บไป ฉันก็มื้อแลงจังเก็บแล้วก็มื้ออื่นจังต้ม
เอาไปเก็บตอนแรกมืออื่นต้มเลิกนั่นน่ะ
เออ แม่นต้องเอาแบบนั้น คันเจ้าสิไปเก็บตอนนี้เจ้าสิไปปะไว้ก็ บ่ได้ต้มก็คือเก่าหั้นแหละคันบ่มื้ออื่น
ไปสิซื้อมือเห็ดหวานห่อกาบก็มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พอดีฮักเลยพอดี
ข้าวโพดใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง
พอดีกินแค่เลยว่า
แม่น
ว่าเอาว่าว่า เดี๋ยวมาต้มซีมอยู่นี่
มีแต่ผักใหญ่ๆเลยของยายรุ่นพี่น้อง
บักโคตรไปหาใช้ได้เป็นใหญ่บาทเนาะ
แม่นแล้วแหละปลูกน่ะต้องใช้ใจขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย
ได้ต้นละพัก เป็นต้นละพักนั่น
ต้องคั่วเอาขนาดจึงได้ส่ำนี้นะ
แค่กับป้าเพียงเขาจะบริษัท
บ่จักใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ฆ่าบ้งฆ่าเพลี้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเต็มเม็ดทุกหน่วยเลย
มาต้มซีมก่อนเด้อกินจังขาย
อ่าต้องผู้เจ้ากินก่อนว่ามันจังรู้รสชาติ
ขายปาดเบิ่งพี่น้องบักข้าวโพดน่ะ
บ่ได้น้อยเด้พี่น้อง
เออประชาพักเช้าบาทนะลูกเดี๋ยวนี้เนี่ย ไปบ้านนี่เฮ้ยน้อยๆหนึ่ง
สองพัก
ช่องพักน่ะสิบห้าพันบ้าโถติงว่ะมาแพงแท้
เออเขาเจ้าขายเงินกีบน่ะแพงนะพี่น้อง
มาแต่โพเซบังไพ่ผู้ พอดี
แต่ว่าเม็ด
หักเมื่อขายนะ
เม็ดมันเต็มเลยเลยพี่น้อง
ว่า
แม่นแล้วเพราะว่าบุญก็สิฮอดแล้ว แต่ว่าผู้เจ้าต้องเอาไปลองซีมเบิ่งก่อน
ซีมแล้วมันว่ายังอ่อนแห้ง มันซีมใหม่ลายมือเลย ในมันน่ะเต็มขนาดเลย
เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่ง พูน
พอดีผักเลยสบาย
อันนี้คือข้าวโพดยายรุ่นเลย
อันน้ำผึ้งนะ
งามอีหลีพี่น้อง เต็มจุลู่เลย
มันก็ได้กินเคยสับ
แม่น
อากาศเรื่องมันหมดแสบเดิมมันแก่แล้วมันเศร้าว่า
พอดีงามซ้ำนี่เอาซ้ำอ่อนๆซ้ำหนึ่งเขากินน่ะมันหวานน่ะ
รู้ว่า
คันเราเอาแก่เกินมันก็บ่อันนั่น บ่แซ่บอีกพี่น้องผู้ซื้อเขาเจ้าก็ตีอีก
ของมันซ่อนคือว่าบนที่เหตุผลได้ในตัวภาพมันคือว่าด้านทั่วมันเลยมันเป็นยังนะ
แต่ว่าต้นมันถ้าเราเก็บไปแล้วก็คือเอาให้งัวพี่น้องบัดนี้
โอ้ยเราเรียกตะแตะนี่เนาะนี่นะ
แม่น
เขาเก็บเลยสิหายตะแตะมันถ้ามันสิใหญ่ไว้ตะแตะมันหอม
ตั๊กแตนมันกินพวกอันนี้แหละพี่น้องพวกใบอะข้าวโพดแล้วก็หญ้า
แต่คนที่เรียกตะแตะก็คือสอบสิบพันกีบ โอ้ยให้ง่วยกินดีกว่า
อืม
ได้
เอาไปให้งัวเถิกพู้นแหละขุนงัวพู้น อันนี้เพิ่นสิเก็บไปลองเสิร์ฟๆเบิ่งพี่น้องเอาไปลองต้มกินเบิ่งซะก่อน
ภาคเลยนะจะมันเสียมันนั่นเลย
บ่ได้พากันเข้าสวนแต่โดนพี่น้องมาเลาะเบิ่งใหญ่เบิดแล้ว
ว่าเขาเบิดมือว่านี่
บุญบ้านก็สิฮอดแล้ว มื้อนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามมื้อ มีหมอลำเรื่องพี่น้อง
ว่านี่ไปเปิดงานบุญละห้าโท
เป็นจั่งใดม่วนอยู่
คนน่ะก็หลายแต่พวกกองกำลังที่ไปเปิดงานนั่นแหละแต่ละหมู่บ้าน
อืม
อันที่สามหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านที่สาม
อืม หนาวใส่บุญอ่าละหาโคกพี่น้องเอ้ย
คนก็บ่หลาย
บุญใหญ่เขาเจ้า บุญธาตุดงมุง
คนขายก็บ่หลาย
คันมันหนาวน่ะบ่อยากปานใด ปีแล้วนี่เคยไปอยู่พี่น้องปีแล้วนี่ก็บ่ได้หนาวปานใดมีปีนี้แหละลมแรง มื้อนี้ก็เข้าสวน ยายรุ่นหักข้าวโพดไปลองต้มเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดก็สิไปขายว่าซั่น ใหญ่เบิดแล้ว
พอดีแซ่บสำนี้
แม่น ปลามันแก่ไปเกินไปก็
โอ้ย
อันนั้น
หวานเนอะ
ผู้ซื้อเขาเจ้าก็ติมันบ่หวาน
อากาศเรื่องแล้วมันบ่หวานมันก็บ่โพดมันจะหวานเนอะ
แม่น
โอ้ แล้วก็ข้าวโพดแบบนี้ก็มีเฮ้ย
สุดแล้ว
บ่มียอดบ่มีดอกเป็นหมากไปเลย
เอาไปต้มให้งัว นั่นก็ไปทิ่มให้งัวกินโลด
เออในนี่ก็เป็นนะเฮ้ย
มันแบบว่ามันถูกเพลี้ยแต่น้อยแล้วมันแบบบ่ใหญ่น่ะมันขึ้นได้แต่ส่ำนั้น
บ่ใหญ่ไหนมันเป็นหมากกลัวหมู่บาดในในนี่
สุด แต่ว่ามีแต่ในตรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นมาหา
ให้โชคอีกเลย
อ้าวเป็นต้นขึ้นมาเพิ่นมีหมาเขาเต็มในเลยขนาด
เอาไปห้อยไว้สักขนาดนั้นนะ เอาไว้เห็นแนว
ขอโทษแผล
เขาเลาะสวนพี่น้อง ทีมงานฮดแตงโมกับพากันเอาเขาลงกินอยู่ทุ่งหมู่
ไม่นั่นบ่
โอ้ยโหนั่งจุ่มกันอยู่
ปิดเบิดแล้ว
พากันปิดไปขายพี่น้องแต่ละมือก็ได้ บ่ได้บาจักมือดอก แตงโมเจแล่